สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของราหูที่ยกสู่ราศีพฤษภสำหรับบุคคลราศีมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของราศีมีนสำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีมีน หรือชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์กำหนดไว้ข้างล่างคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันว่า พระราหูที่โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภจะส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรกันค่ะ พระราหูได้โคจรยกย้ายครั้งใหญ่เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 เดือนกันยายน พ.ศ. 2563 และพระราหูจะโคจรสถิตอยู่ในราศีพฤษภต่อไปอีกประมาณ 1 ปีครึ่ง แล้วจะยกสู่ราศีเมษในวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2565 ในทางโหราศาสตร์ พระราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวพระเคราะห์ฉายาที่ไม่ใช่ดาวที่มีอยู่จริง เป็นจุดตัดระหว่างระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ หรือเรียกว่าระวิมัคและระนาบการโคจรของดวงจันทร์รอบโลก หรือเรียกว่าจันทรมรรค พระราหูจึงเป็นเงาหรือเป็นจุดคลาดที่ทำให้เกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคา พระราหูถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่ให้ผลในทางการเปลี่ยนแปลง ความผันผวน ความไม่แน่นอน ความลุ่มหลงมัวเมา การขาดสติ หรือการหลอกลวงเป็นต้น การที่พระราหูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในครั้งนี้ พระราหูได้ตำแหน่งนิจหรือตำแหน่งที่ตกต่ำ เสื่อม อ่อนแอ ไร้กำลัง ซึ่งพระราหูจะส่งอิทธิพลในการสร้างความเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านดีและร้าย และการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ในทางบวกหรือลบ ต่อบุคคลลัคนาราศีมีน ดังต่อไปนี้ พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะ หรือเรือนแห่งการสูญเสีย ความเสียหาย อุปสรรค ความกังวลใจ ความเศร้า การกักขังหน่วงเหนี่ยว ความห่างไกล ศัตรูลับ ความลับ การปกปิดซ่อนเร้น หรือการอยู่เบื้องหลังของบุคคลลัคนาราศีมีน ซึ่งพระราหูได้โคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ หรือเรือนแห่งพี่น้อง ญาติ เพื่อน เพื่อนบ้าน สังคม สมาคม การสื่อสาร ข่าวคราว การเดินทางระยะใกล้ หรือการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุคคลลัคนาราศีมีน และพระราหูในตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานนิจ หรือตำแหน่งที่ตกต่ำ เสื่อม อ่อนแอ ไร้กำลัง ดังนั้นในช่วงนี้ชีวิตของบุคคลลัคนาราศีมีน จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง สังคม คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนสังคม เปิดตัวเข้าสู่สังคมใหม่ หรือมีการติดต่อเดินทางที่ทำให้ได้ช่องทางที่เอื้อประโยชน์จากการเดินทางและการติดต่อเจรจา ชีวิตจะมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ก็มีปัญหาตามมาด้วยเช่นกัน เนื่องจากอิทธิพลของพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนวินาศนะ ย่อมส่งผลให้เป็นในทางเสียหาย ทำให้คุณมีความรุ่มหลงได้ง่ายกับสิ่งใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ อาจจะติดเพื่อนติดเที่ยว ขาดความยับยั้งชั่งใจ มีความกล้าได้กล้าเสียในการเข้าสังคม หรือใจใหญ่ยอมจ่ายเงินให้กับเพื่อนฝูงสังคมก็เป็นไปได้ ดังนั้นคุณจะต้องระวังเรื่องเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างในสังคมไว้ให้มาก เพราะอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหลอกลวง ฉวยโอกาส ฉวยประโยชน์จากคุณในช่วงนี้ ในด้านการงาน สำหรับบุคคลลัคนาราศีมีนที่ทำงานประจำจะมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงาน คุณอาจจะพบโอกาสบางอย่างสำหรับการเติบโตในอาชีพทางการงานของคุณ เช่น ได้รับมอบหมายงานหนักมากขึ้น หรือเป็นไปได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางลบด้านการงาน เช่น คุณอาจจะโดนบังคับให้เปลี่ยนงานก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน สำหรับคนที่ประกอบธุรกิจการงานส่วนตัว เริ่มจะมีผลประกอบการที่ดีขึ้น แต่ผลลัพธ์หรือผลกำไรอาจจะไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังมากนัก หรือการลงทุนใดๆ อาจจะได้ผลลัพธ์ไม่ตรงตามเป้าหมายเท่าที่ควร แต่คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ด้านธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับงานเบื้องหลังหรืองานทางไกล งานต่างประเทศเข้ามาก็ได้ และนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเดินทางสั้นๆ บ่อยๆ เพื่อการติดต่อด้านการงาน คุณมีเกณฑ์จะได้รับผลกำไรจากการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การติดต่อธุรกิจการทางไกลจะประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะได้รับผลประโยชน์จากการเดินทาง ดังนั้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ เช่น การฝึกภาษาต่างประเทศ หรือมีเพื่อนต่างชาติ หรือเรียนวิชาความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยใหม่ๆ หากคุณปฏิบัติตัวเช่นนี้ หน้าที่การงานของคุณย่อมจะมีทิศทางเป็นไปในทางที่ดี มีความก้าวหน้า และได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่จะทำอะไรก็ต้องทำในสิ่งที่ตนมีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ มีทักษะในด้านนั้นๆ สำหรับในด้านการเงิน บุคคลลัคนาราศีมีน อาจจะมีความกังวลในเรื่องรายจ่าย และรายรับที่ไม่สมดุลกันเป็นอย่างมาก ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ สถานะทางการเงินของคุณจะเริ่มมีจังหวะที่สะดุดชะลอตัวบ้าง ไม่ค่อยคล่องมือเท่าที่ควร มีโอกาสที่คุณอาจจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และคุณจะใช้จ่ายเงินเพื่อความสะดวกสบายของคุณไป โดยไม่ระมัดระวัง ไม่รู้ตัว ทำให้มีปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือมีหนี้สินเพิ่มขึ้น ดังนั้นคุณจะต้องรอบคอบ ไม่ใช้จ่ายเงินมากเกินไป ไม่ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย และจำเป็นต้องตัดสินใจจัดการทางการเงินอย่างชาญฉลาดในช่วงเวลานี้ สำหรับในด้านความรักความสัมพันธ์ บุคคลลัคนาราศีมีนที่มีคนรักหรือคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคนรักหรือคู่ครองของคุณ ซึ่งเป็นการไม่เข้าใจกันทำให้อาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายกับคนรักหรือคู่ครองของคุณ มีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจผิดและการโต้เถียงกับคนรักหรือคู่ครองของคุณ จากปัญหามือที่3ก็เป็นไปได้ หรืออีกกรณีหนึ่ง คนรักหรือคนในครอบครัวของคุณ โดนมอมเมาโดนหลอกลวงได้ง่าย มีผลกระทบต่อชีวิตคู่ของคุณ ชีวิตรักของคุณ เป็นช่วงที่ทำให้เกิดความวุ่นวายทางใจด้านความรักความสัมพันธ์ หรือคนรักอาจจะเจ็บป่วยก็เป็นไปได้ ทำให้คุณต้องดูแลเอาใจใส่กันให้มากขึ้นในช่วงนี้ สำหรับคนที่เป็นโสด มักจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของคนอื่น หรือความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มักจะมีปัญหาติดมาด้วย ซึ่งช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของความรักความสัมพันธ์ของคุณ ขอเป็นกำลังใจให้บุคคลราศีมีนเข้มแข็ง ก้าวผ่านปัญหาทั้งหลายในช่วงเวลานี้ และขอให้โชคดีค่ะ และนั่นคือการพยากรณ์เรื่องอิทธิพลของราหูที่ยกเข้าสู่ราศีพฤษภสำหรับบุคคลราศีมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมกว้างๆเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือที่ Facebook Fanpage Saruda Fortune ค่ะ และหากสนใจชอบรายการพยากรณ์ของอาจารย์ กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไป รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สมปรารถนาในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ